ใครพลาดเสียดายเพราะฉะนั้นตอนนี้ปรบมือต้อนรับพี่กุ๊ดจี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกุจจีนะครับ กุจจีคือแมงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักกตัญญูรู้คุณอยู่ในกองอุนจิบัฟฟาโลนะครับ คำว่ากตัญญูรู้คุณนะครับเป็นสิ่งที่ พ่อแม่ผมคุณครูผมสอนผมมาและก็ผมก็สอนลูกผมต่อ นะครับ โดยเฉพาะคำว่ากตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินเกิดนะครับ วันนี้ผมมาในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับ มาเป็นกำลังใจให้ประชาชนทุกคน ประชาชนที่เป็นดั่งดอกไม้ที่เป็นดั่งผีเสื้อที่เป็นดั่งนกเสรีนะครับผมขออนุญาตใช้โพยนะครับเป็นโพยที่ผมเขียนเองนะครับไม่มีใครเขียนให้นะครับ แต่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  แต่ฟืนไฟยังไม่มอดยังไม่ดับ แต่ปีกนกยังขยับมิหลับไหลแต่ผีเสื้อยังสู้ต่อมิท้อใจ แต่ดอกไม้ยังผลิบานอยู่ลานรบ แต่แต่แต่ฝนสาดยังกราดเกลี้ยวเป็นเกลียวดุแต่พายุยังซัดใส่ไม่สงบแต่หมอกควันยังคลุมผืนพื้นพิภพ แต่จุดจบยังไม่จบกลบตำนาน แต่แต่ แต่ภูเขาที่หลงตัวยังมัวหลงแต่เวิงน้ำวงกิเลสยังเริงร่านแต่โคถึกพลึกทมินยังรุกรานแต่จอมมารยังบรรเลงเพลงบรรลัย แต่แต่ แต่ไม่นานชัยชนะจะมาถึงแต่วันหนึ่งดวงดาวจะพราวสวัยแต่ไม่ช้าฟ้าสีดำจะลับไกลแต่ต่อไปอนาคตจะจดจำเรา แต่แต่แต่ฟืนไฟยังไม่มอดยังไม่ดับแต่ปีกนกยังขยับยังเขย่าแต่ผีเสื้อยังต่อสู้อยู่เป็นเงาแต่ดอกไม้สีขาวเจ้ายังบาน เพราะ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  เพราะดอกไม้ไม่ได้บานแค่วานนี้เพราะสุรีไม่ได้ส่องแค่ท้องถนนเพราะผีเสื้อไม่ได้บินแค่เพื่อตนเพราะเสรีชนไม่ได้สู้แค่ผู้เดียว เพราะเพราะ เพราะดอกไม้ไม่ได้บานแค่ลำพังเพราะแสงหวังไม่ได้สาดแค่กราดเกลี้ยวเพราะผีเสื้อไม่ได้ฝันแค่ปีกเรียวเพราะเสรีชนไม่ได้เฟี้ยวแค่รูปกาย เพราะเพราะ เพราะความฝันไม่ได้จริงแค่ในฝันเพราะความจริงไม่ได้สำคัญแค่ความหมายเพราะความรักไม่ได้รักแค่หญิงชายเพราะความตายไม่ได้จบแค่กลบดิน เพราะ เพราะ เพราะความดีไม่ได้ดีแค่ที่พูดเพราะความชั่วไม่ได้พิสูจน์แค่ตัดสินเพราะคุณธรรมไม่ใช่คำแค่พลิกลิ้นเพราะมนทินไม่ได้ล้างแค่ท่องมน เพราะเพราะ เพราะดอกไม้ไม่ได้บานแค่วานนี้เพราะสุรีไม่ได้ส่องแค่ท้องถนนเพราะผีเสื้อไม่ได้บินแค่เพื่อตนเพราะเสรีชนไม่ได้สู้แค่ผู้เดียว ผมนะครับผม ผมไม่ได้อ่านแค่บทกวีแค่คนเดียวนะครับบทต่อไปผมขอพี่น้องประชาชนช่วยผมอ่านได้ไหมครับ ผมจะอ่านท่อนแรกแล้วประชาชนอ่านตามผมได้ไหมครับ เราคือกองทัพนกหวีด เป่าปี๊ดให้กึกก้องไกล เราเป่าออกมาจากใจ ไม่มีใครสั่งให้เราเป่า เราคือกองทัพนกหวีด เป่าปี๊ดพร้อมกันพวกเรา ประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่า ผู้เฒ่าหนุ่มสาวเยาว์วัย เราคือกองทัพนกหวีด เป่าปี๊ดให้เกียรติก้องไกล เราเป่าออกมาจากใจ เป่าขับไล่เสลดเสมหะ ออกไปออกไปเถอะเสลด ออกไปออกไปเถอะเสมหะ เสียง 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 เสียงข้างมากไม่ใช่เสียงในสภา แต่คือเสียงปวงประชาในท้องถนน เสียงพลัง ไม่ใช่เสียงลับแห่งเล่ห์กล แต่คือเสียงมวลชนตะโกนร้อง เสียง เสียง เสียงซ้ำเสียง เสียง เสียงชำระประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เสียงสภากราดเกรี้ยวก้อง ไม่ใช่เสียงผู้แทนที่แซ่สอง แต่คือเสียงแห่งกองทัพประชาชน เสียง เสียงศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เสียงศาลสูงสุด ที่เสื่อมทรุดชำรุดต่ำทำช่อฉน ไม่ใช่เสียงเก้าอี้ที่เบื้องบน แต่คือเสียงผู้คนใช่ผู้แทน เสียง เสียง เสียงบริสุทธิ์ที่สุดแล้ว เสียงบริสุทธิ์ที่สุดแล้ว ไม่ใช่เสียงระฆังแก้วแว่วนับแสน ไม่ใช่เสียงสวดมนต์บนดินแดน แต่คือเสียงคล้องแขนแห่งคุณธรรม ขอบคุณครับ ธรรมะย่อมชนะอาธรรม
คุณกุ๊ดจี่ เดอะเนชั่นพี่น้องครับ กวีศิลปินนักคิดนักเขียนพี่น้อง ไหนๆก็อ่านกลอนนะ ผมก็กวีซีฟู้ดเหมือนกันนะฮะขอประชันสักสี่วรรคได้ไหมพี่น้อง ได้ไหมครับ ขอสี่วรรคได้ไหมครับ อ่านไปแล้วเมื่อคืน คนไม่ถึงคราวตายวายชีวา